เดือนชาย กี่เดือนชายแก
ตัวเมีย
โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกไว้เฮ็ดเป็นล็อก
คอกบีฟมาสเตอร์ครับ
อันนี้คอกหยัง
คอกบีฟมาละมันเป็นลูกผสมระหว่าง บีฟมาสเตอร์
โอ
ขอ้ง
ห้องแข่งกัน
งัวอเมริกา กับงัวไทย นี่เขามาเบิ่งกันฟาร์ม สอเฮงเจริญสอเฮงเจริญฟาร์มนะครับ เพิ่นเลี้ยง งัวผสม ระหว่างบีฟมาสเตอร์กับงัวไทย วันนี้เพิ่นสิมาทำการฉีดวัคซีนป้องกัน โรคโอ้วันนี้ลูกพี่สิฉีดยา
นี่เป็นยาถ่ายพยาธิ
อันนี้มันจากซีซี
10 ซีซีพอ
หัวน้ำหนักตัวประมาณเท่าไหร่
300
300 กิโล10 ซีซี เนี่ยคุณหมอมาเองครับ ตามคุณหมอรักษาเองเลย เอา เพิ่นที่กำลังฉีดยาให้ โดยใช้ บ่วงนาคราช จับบักสายฟ้า โอ้มันหูว่ะ
ไม่ออก
เอาบักละ เบิ่งบ่วงนาคราชจะทำงานว่ะ ได้แล้วเข่าเลยชั่วนี่ ระวังครับเล่นกับสัตว์ครับต้องระวัง เข่าซุ่มสี่ซุ่มหกบ่ได้
มาไหม
มา
เราก็ผูกไว้แม่ไว้ก่อน มาลูกมา เดี๋ยวดิ้นแห้งขนาดนี้
เดี๋ยวเด้อ
เราจะไปก่อน
มา
อุ้ยอุ้ย
พี่ อ่ะ โอ้โหรุนแรงว่ะ
แห้ง สูงความได้ระวังมันโดดใส่นะ
ระวังระวังเจ้า
อุ้ย
เอาลูกพี่ดึงวะหนึ่งสองเดี๋ยวนะหนึ่งสอง
สูงพอดมันสูงพอด
เดี๋ยว มือออกกันหน่อย
รัดลงอีก
เดี๋ยวเด้ออ่ะ ได้ปะ
เออ
อ่ะ
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ้าระวังนะโดดใส่เจ้าเด้
เดี๋ยว
มัดข้างนอกเลย
มัด
ไม่คาดดากอันไหน
อยู่น้ำเพี้ยเพี้ย โตใหญ่ก็เลยเขาคอกคอกสำหรับ
ใครจะรู้ถ้าคาดดากไปล่ะ สิ่งสำคัญถ้าเราเลี้ยงวัวมันต้องมีแคบนะครับ แคบก็คือเอาไว้ถ่า สำหรับอันนี้ วัวคอกก็ได้ฉีดยาก็ได้
เราต้องคัด บ่ให้งัวดิ้น
ได้มัดไปวะลูกพี่ มัด
ต้องมาแล้ว
อันนี้
ยันใส่พี่แม่ยัน
ใส่ไหน นี่แหละ เป็นตรงนี้ครับแคบนี่สำหรับ ผู้ใดสิเลี้ยงงัวถ้าบ่มีถือว่าบ่ครบเนาะ ไม่ครบองค์ประกอบ
มียามีคนช่วยผูก
นะ นี่อันนี้อหย่างยาอย่าง
ไคโตซาน
เพื่อป้องกัน
เป็นยาบำรุงการ ติดสัตว์ไว้
ช่วยให้การติดสัตว์ไว้ก็คือการเจริญพันธุ์ไวขึ้นเนาะ ถ้างัวสมบูรณ์ การติดสัตว์ก็จะไวขึ้นเป็นเรื่องธรรมชาติ ยิ่งสมบูรณ์ยิ่งการติดสัตว์ไว เดี๋ยวเด้อ
คัดเดียว
เดี๋ยวเด้อที่พ่อทายมันมีคัดไว้นะครับก็คือการล็อกโตไว้ง่ายคือการล็อกโต ถ้าเป็นคนก็คือการมัดเบิ่งการฉีดยา อันนี้ฉีดเข้าได้วะ
หมอกำลังฉีดโอ้
ที่เข้าผิวดัง
ฉีดอันนี้ฉีด
ใต้ผิวดัง
ใต้ผิวหนัง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ วิธีฉีดก็คือการเอาเข็มจิ้มเข้าไปก่อน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ต้องใส่ความระมัดระวังครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะดิ้นเดี๋ยวถือมือพร้อมจะถือนั่นพร้อม เอาได้ยังได้แล้วได้แล้ว
แป๊บเดียว
ได้แล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่เขาต้องระวังครับอยู่กับ งัวครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์เนาะ ใจเย็นลูกใจเย็น
มันสีแดงกัน
เอาให้เข่าก่อน ที่ไหนเข่าแล้วนี่ไหน เรียบร้อย
เดี๋ยว
เรียบร้อยแล้ว เข็มต่อไปนี่ฉีด
มันมีเลย
เข็มต่อไปได้ฉีดมันเก้าวะ
เอาเสียบมือเราเลย
เอาพอแล้วที่ฉีดยา
ตัวนี้มันที่ขีดเขากล้ามเนี่ย มันเป็นยาบำรุงไขโตซาน
ไคโตซานบำรุงให้งัว อุดมสมบูรณ์แล้วก็ติดสัตว์ออกลูกได้เยอะว่านะเพิ่นว่า ท่านคุณหมอเพิ่นกล่าวไว้ เอาคุณหมออ่ะลาใจเย็นๆลูก คุณหมอที่รักษาให้ลูก อีหลาจะได้อุดมสมบูรณ์แข็งแรง เจ็บนะ เอาใจเย็นๆนิ่งๆ
เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ทางหัวสะบัดปุ๊บเราต้องปล่อยมือทันทีเด้ สั่น ใจเย็นลูกใจเย็น
ถ้าจับ นั่นหล่นไป
มันเจ็บ ว่าได้ลูกพี่ต้องจับวะ เข็มมันอันนั้นมันสะกิดเนี่ยมัน ต้องเข่าข้างๆครับเวลาเข่า เรียบร้อยแล้วลูก ระวังอย่างเดียว เรียบร้อยแล้วลูกโอ้เก่งลูกเก่งเก่งเก่ง คุณหมอฝีมือเท่าวะ บ่แม่นง่ายๆครับยากคือกันเล่นกับสัตว์ อันนี้ลูกผสมชาโลเล่ครับ ลักษณะลำตัวน่าจะได้มีการบีทมาเตอร์เนาะ พวกบ่มีหนอกครับหนอกบ่มีเลยพวกเนี่ยพันเนี่ยเนาะบ่ได้
คืออูฐเนาะ
แต่ขาแข็งไงครับ พื้นฐานเกินว่าพื้นเขาจะใหญ่ เพราะว่ามันต้องพื้นใหญ่ปุ๊บมันต้องรองรับน้ำหนักตัวเพราะว่าเขาเป็นงัวพันธุ์เนื้อ ถือว่า ใช้ได้
มีทุกสีมีทุกพันธุ์
ถู กกับตลาดไทยแหละเพราะว่าไทยส่วนมากเขาสิเล่นงัวเนื้อเนาะ แต่ว่างัวงาม